รถบ้านสยองขวัญ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 เดือนมีนาคมปี 64 เป็นทั้งเรื่องที่ต้องเตือนภัยสังคม ให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนขายรถบ้านมือสอง และเป็นทั้งเรื่องสยองขวัญปนสิ่งลี้ลับไปในตัว ต้องขอเล่าย้อนกลับไปถึงที่มาที่ไปสักเล็กน้อย ผมเปิดบริษัทบ้านการประเมินราคาทรัพย์สินและที่งานส่วนใหญ่จะเป็นงานสำรวจที่ดินที่รับเหมาจากองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชนต่างๆ มีพนักงานที่ต้องออกไปสำรวจทุกวัน ผมจึงต้องใช้รถยนต์ที่เป็นยานพาหนะให้กับพนักงานที่ออกพื้นที่อยู่หลายคัน ผมชอบมองหารถในอินเทอร์เน็ต Facebook Market และช่องทางอื่นๆ เพื่อหารถยนต์ให้พอเพียงกับพนักงานที่ออกพื้นที่ในแต่ละวัน วันที่ 6 เดือนมีนาคมปี 64 ซึ่งเป็นวันเสาร์ เป็นวันหยุดของพนักงานและผมจึงนั่งเปิดดู Facebook Market เพื่อหารถยนต์ยี่ห้อหนึ่งแบรนด์ญี่ปุ่น เพราะเป็นรถตลาด ซ่อมง่าย ราคาไม่ค่อยตก เป็นที่นิยมของตลาด พอเปิดเข้าไปดูมีคนลงขาย เป็นรถปี 2011 ราคา 119,000 บาท ผมตัดสินใจทักข้อความถามผู้ขายโดยด่วน เนื่องจากรูปรถปี และราคาของรถนั้นถือว่าต่ำกว่าท้องตลาดไปมาก ผู้ขายตอบกลับมา โดยขอโทรหาผม แจ้งว่าที่ลงราคาไปนั้นผิดไป ให้ลูกสาวลงประกาศให้ ที่จริงลงราคาไว้ที่ 190,000 บาท แต่ในใจราคานี้ก็ถือว่าคุ้ม ถ้ารถสภาพดี เดิมๆ ผู้หญิงใช้งาน และเลขไมล์น้อย ผมเลยตอบแบบเล่นๆว่า ถ้าขายเงินสดให้ผมได้ ในราคา 170,000 บาท ผมซื้อและโอนเลย โดยผมขอเข้าไปดูรถในวันที่ 7 เดือนมีนาคมปี 64 เวลานัดหมายกัน เที่ยงตรง ผู้ขายยืนยันว่ารถไม่เคยมีการชนด้านหน้า และด้านหลัง 100% รถสภาพดี วันดังกล่าว ผมยอมนั่งรถแท็กซี่ หมดค่าเดินทางไป 450 บาท ค่าทางด่วนอีก 115 บาท แถวสะพานตากสินซอย 11 ในใจคิดว่าจะรับรถกลับบ้านเลย เหลือแค่เล่มทะเบียน ฝากทางผู้ขายทำเรื่องโอนให้เป็นเงิน 4,000 บาท ผมถึงก่อนเวลาประมาณ 10 นาที ลงรถตามที่แจ้งเอาไว้ที่มีต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้าน พอมองเข้าไปเป็นอู่รถยนต์ ซึ่งมีรถยนต์จอดอยู่หลายคัน ในใจคิดว่าไม่ใช่รถบ้านแล้วสิ แต่ก็อาจจะเอามาฝากขาย ผมก็ยังคิดไปในทางที่ดี ช่วงรอคนขายมา ผมเดินวนดูรอบรถ ก็เห็นว่ารถได้ทำสีรอบคันมา ไม่ตรงกับที่แจ้งผมเอาไว้ ในใจเลยคิดว่าน่าจะต่อหน้างานได้อีกหน่อย รถทำสีเก็บสีก็ดีไปอีกแบบ ถ้าขับแล้วดี ระบบไม่มีปัญหาอะไร ยางปี 17 ต้องเปลี่ยนยางหน่อย ก็พอใช้ได้ พอถึงเวลา คนขายโทรมาแจ้งว่าติดธุระด่วน ให้น้องชายมาเปิดรถให้แทน และถ้าวางเงินก็เซ็นสัญญากับน้องชายได้เลย ผมก็ไม่ได้คิดอะไร พอเปิดรถยนต์ดูสภาพภายในสภาพดี เบาะเปลี่ยนใหม่ มีทีวีดูทั้งเบาะหน้าเบาะหลังอีก 2 จุด เปิดใช้งานได้ปกติ ผมเลยขอดูห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถ เครื่องยนต์สภาพก็ยังดูใหม่มาก แต่ดูทุกจุดที่ปรากฏตามคู่มือดูรถมือสอง ก็ตรงตามตำราที่ระบุในทุกจุดที่ดู ทำสีจนถึงคาน น็อตขยับทุกตัว ประตูบ้านคนขับมีรอยทำสี เปลี่ยนอะไหล่ใหม่หมดทุกชิ้น แต่ราคานี้ถ้าขับดีราคาลงอีกหน่อยก็คุ้ม การเปลี่ยนอะไหล่ดูใหม่ก็เป็นผลดี เพราะผมใช้งานรถออกพื้นที่ขับดีก็โอเคแล้ว ผู้ขายให้ลูกสาวยืนดูตอนผมดูรถ วนดูรอบคัน แต่ที่น่าแปลก ยิ่งดูลูกสาวที่เขาเฝ้าผม ก็ยิ่งขยับออกจากรถทีละนิด เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ผมก็คิดว่าคงกลัวผม คนแปลกหน้ามาดูรถ เลยจะขยับออกมา เพราะไม่ไว้ใจ สุดท้ายอยากดูประวัติรถ เพื่อทราบว่ารถเคยทำประกันอะไรไว้ไหม เผื่อรับไปก็ยังมีประกันติดไปกับรถ ที่เก็บของหน้ารถมีเอกสารทำประกันใบเดียว แต่ผมอ่านรายละเอียดทั้งหมด คนทำประกันไม่ใช่เจ้าของที่อยู่ในเล่มทะเบียนรถยนต์ที่คนขายเคยส่งให้ดูทางไลน์แต่ปรากฏชื่ออีกคนหนึ่ง เป็นผู้เอาประกันภัยทำประกันช่วงปี 61-62 ในใจคิดว่าชื่อแปลกดี นามสกุลก็เพราะดีนะ สุดท้ายก่อนจะเสียเงิน จึงได้ขอลองขับรถทดสอบดูสักหนึ่งรอบเพื่อตัดสินใจครั้งสุดท้าย น้องชายผู้ขายเลยมานั่งข้างคนขับด้วย พอขับรถออกมาจังหวะแรก รถยนต์ปี 2011 ขับเหมือนรถใหม่เลย อัตราเร่งดี พวงมาลัยยังเบาอยู่ ไม่หนักเท่าไหร่ ขับออกถนนใหญ่มาสักพัก ช่วงจังหวะที่จะเลี้ยวกลับรถเพื่อมองดูคันด้านหลัง หางตาเหมือนมองเห็นเป็นผู้ชายนั่งด้านหลัง เป็นเงาแบบแวบเดียวแล้วหายไป ก็คิดในทางที่ดีว่าน่าจะเป็นเงาของพี่ที่นั่งมาด้วย แสงแดดสะท้อนเลยเกิดรูปคนที่กระจกก็เป็นไปได้ เลยไม่คิดอะไรมาก แต่ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเองตลอดเวลา น้ำมันก็เริ่มจะหมด เลยขอจอดปั๊มเติมน้ำมัน ตรงข้ามซอยทางเข้า พอจอดรถยนต์เติมน้ำมัน น้องเด็กปั๊มก็มองแต่เบาะหลังตลอด แล้วยิ้มยิ้ม ในใจคิดว่าอะไรของน้อง เมากัญชาเสรีหรือไงน้อง ชอบยิ้มหวานหวานคนเดียว พอจ่ายเงินเสร็จก็ขับออกมา ช่วงขากลับยิ่งขับยิ่งเร่งดี เครื่องเดินเรียบไม่มีปัญหา ถ้าขอลดราคาลงได้อีกหน่อยก็ถือว่าคุ้ม ในใจคิดว่าจะลองเสนอราคา 160,000 บาท แต่ช่วงกำลังคิดนั้น ดันได้ยินเสียงข้างหูมาคำนึงว่าไม่ขาย ก็ยังคิดว่าเสียงจากไหน หรือพี่ที่นั่งในรถได้ยินผมอาจหลุดปากพูดไป แต่มองดูก็ไม่เหมือนคนจะต่อบทสนทนาคุยกัน ต่างคนต่างเงียบ แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก มาถึงบ้านคนขายโดยสวัสดิภาพ แต่ขอสตาร์ทรถทิ้งไว้สักครู่ เปิดแต่เย็นๆ เพื่อดูรายละเอียดครั้งสุดท้าย และขอให้ผู้ขายเอาเล่มทะเบียนตัวจริงมาดูก่อน ผมเปิดแอร์รอในรถ พอผู้ขายหยิบส่งให้ดู ผมก็ดูรายละเอียดที่ปรากฏในเล่ม ปรากฏว่าหน้าแรกก็ปรากฏชื่อลำดับที่ 4 เข้ามาเลย และมีตราประทับมุมด้านขวาบนว่าออกแทนเล่มเดิมรายการชำรุด เปิดดูที่หน้า 18 ก็มีรายการบันทึกวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมปี 63 เข้ามาเลย เป็นเรื่องแปลกมาก เหมือนปกปิดประวัติรถยนต์ที่ผ่านมา ในใจผมยังจะต่อราคาลงครั้งสุดท้าย แล้วขับรถกลับบ้าน เนื่องจากเสียเวลามาพอสมควรแล้ว ต่อได้หรือไม่ได้ก็คงเอาเพราะราคานี้ก็ถูกกว่าท้องตลาดมากแล้ว จึงได้ปิดเครื่องยนต์เพื่อจะเปิดประตูออกจากรถ แต่ก็มีเสียงมาข้างหูแบบดังเลยว่า กูไม่ขาย กูไม่ขาย ครั้งนี้จะคิดเข้าข้างตัวเองเหมือนครั้งก่อนก็ไม่ใช่ เพราะอยู่ในรถยนต์คนเดียว พี่คนขายก็อยู่นอกรถ ใจรู้สึกหวิววิวขนเริ่มลุกขึ้นมาบ้างล่ะ ยิ่งรนเข้าไปใหญ่ พอมองไปกระจกมองหลัง เจอผู้ชายนั่งอยู่หลังรถ แวบเดียวแล้วหายไป ผมรีบเปิดประตูรถ แล้ววิ่งออกมาอย่างเร็ว เหมือนคนเห็นผีหลอกอย่างนั้น แต่หลอกตอนกลางวันเลยเหรอ ขอน้องชายคนขาย วนดูรอบรถอีกรอบ ยังคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้คืออะไร แล้วจะเอาดีไหม ประวัติรถก็สืบย้อนหลังไม่ได้ แต่ราคามันมาแบบเร้าใจ มีเสียงหลอนๆมาอีกครั้งที่ข้างหูว่า ทะเบียนรถ เลยคิดว่าเอาทะเบียนรถลองเปิดหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในมือถือ ปรากฏว่าข้อมูลรถคันนี้เยอะมาก หัวข้อพาดข่าว เก๋งชนจักรยานยนต์ ดับ 3 ชีวิต เป็นข่าวปี 62 ทั้งคนขับรถยนต์ ตายคาที่ในรถ คนขับจักรยานยนต์ ตายหน้าเละ2ศพ รวมเป็น3ศพ ผมรู้เลยครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแบบนี้นี่เอง รถสภาพพังยับเยินแล้วทำสีใหม่ ห้องเครื่องอาจจะเคลมเครื่อง และอะไหล่ทุกอย่างใหม่ แล้วยอมรถยนต์มาขาย ผมเลยตัดสินใจบอกน้องชายผู้ขายขออนุญาตตัดสินใจก่อน น้องผู้ขายก็ยินดี แต่โทรประสานงานทางคนขายไป คนขายได้โทรไลน์หาผม3ครั้งแต่ผมไม่ได้รับสาย แล้วผมก็ส่งข้อมูลข่าวเข้าไปในไลน์แล้วแจ้งว่าตาย3ศพเลยนะครับพี่ ผู้ขายเงียบและไม่โทรมาอีก ต้องขอขอบคุณน้องที่อาจเป็นดวงวิญญาณในรถ ที่ดลจิตดลใจไม่ให้ผมโดนหลอกขายรถได้สำเร็จ ผู้ขายกล้ามากที่จะยืนยันรถว่าสภาพทุกอย่าง 100% ปกติผมเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิบ่อย เพราะเคยอาศัยอยู่วัดมาหลายปี ช่วงปิดเทอมตอนเด็กในเสหลวงปู่มั่น จะเจอประสบการณ์แบบนี้ในสมาธิแบบมาขอส่วนบุญ มาให้เห็นว่าตายยังไงจะช่วยอุทิศส่วนกุศลให้แบบไหน แต่จิตผมไม่หลงไปยึดติดกับนิมิต พยายามแก้ไขจนไม่สนใจในนิมิตที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไป ต่อมาก็ไม่ได้พบเห็นมาอีกเลย แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง คือมาให้ได้ยินเสียง และปรากฏให้เห็นขึ้นมาจากตาเนื้อเลย เป็นเรื่องจริงที่ยืนยันจากหลักฐานจริง รถยนต์คันนี้หากใครเปิดใน Facebook ค้นหารถยนต์ก็จะปรากฏรถยนต์คันนี้เป็นบรรทัดแรกๆเลย ผมนี่สยองเลยครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องรถบ้านสยองขวัญ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ